เป็นประธานในพิธี
ตำรวจภูธรจังหวัด ทางปกครองจังหวัดนะในการทำงานบูรณาการร่วมกัน วันนี้ก็มา ประเภทหนึ่งคือยาบ้านะครับ ประมาณ สองแสนสี่หมื่นหกพัน พูดคุยพวกเราก่อนครับ เชิญครับ
นะครับ อาจจะต้องเปิดห้องนะครับ ที่พักให้เลยแล้วกันดีกว่า นะครับ ในวันนี้เข้าไปในแผ่นดินไทย นะครับฝากพี่มีความทุ่มเท มีความสามัคคี ใช้อาวุธ นะครับ แต่ทิ้งของกลางไว้ให้เรามานั่งนับเม็ดกัน นะครับก็ไม่
ตั้งแต่เวลาช่วงเย็นเป็นต้นไปนะครับ หลังเวลาธงลงนะครับ หรือเวลา สองแสนสี่หมื่นหกพัน เมตรเศษนะครับ มูลค่ารวมอย่างที่
ยืนจับต้องต้องถือก่อน
เอาเอา
ค่ะในในในการ test ครั้งนี้นะคะ เราก็จะมี อ่าสอบเบื้องต้นก่อนนะคะ จะมีด้วยกันสามขวดนะคะ จากสาร A สาร B แล้วก็สาร ในการ test ทั้งสามขวดแล้วขวดที่สามเนี่ยจะ
ต้องใช้สามขวด
ค่ะต้องใช้สามขวดค่ะ เป็นการ confirm ค่ะ confirm ค่ะ จะทำปฏิกิริยา ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นสีน้ำเงินทันที อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำ
คือคือ standard
อ่า standard ค่ะ อันนี้คือคือเราไม่ได้ใส่อะไรเลย แต่ให้ให้ให้ดูว่าการเกิดปฏิกิริยา เพราะนั้นในการตรวจเบื้องต้นนะคะ ก็ขออนุญาตนำเรียนอ่าผู้บังคับบัญชาแล้วก็สื่อมวลชนว่าในเบื้องต้นนี้ของกลาง น่าชื่อว่าเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งเมทแอมเฟตามีนนะคะ แต่ว่าในการตรวจเพื่อทราบว่าเปอร์เซ็นต์ความบริสุทธิ์นั้นเราจะต้องเข้าเครื่องตรวจทางวิทยาศาสตร์อีกทีหนึ่งค่ะค่ะ อันนี้
หมายจับได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะไม่สามารถที่จะให้เห็นพระบรมมหาพิไทยหรือ ในการจับกุมแล้วก็ดำเนินการจับกุมต่อไปนะฮะก็ การทำการการทำงานในครั้งนี้นะฮะก็คิดว่า แปดร้อยกิโลนะฮะนะฮะก็ตอนนี้ทราบตัวแล้วฮะเป็นคนจังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นคนหนองสลายนะฮะขออนุญาตกว้างๆประมาณนี้นะฮะแล้วก็เราสามารถได้ ทำการสืบสวนรู้เส้นทางในการเดินทางนะครับมารับก็คือเขามีประวัติ ของการ
ซุกซน
ค้ายาเสพติดเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาอยู่แล้วฮะ